สวัสดีครับแน่นอนว่าการติดตามข่าวแอดมินจะบอกให้ผู้ชมพิจารณาข่าวสารโดยเฉพาะเรื่องไทยกับกัมพูชาเพราะว่าครีเอเตอร์ต่างคนต่างต้องการสื่อออกมาให้น่าสนใจที่สุดจนบางครั้งเกินเลยความจริงเราต้องยอมรับว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆการเสนอข่าวทั้งฮุนเซนป่วยหนักต้องการเข้ามาฟอกไตในไทยก็ไม่จริงล่าสุดมีภาพออกงานข่าวว่าจีนจะเปลี่ยนผู้นำล้มฮุนเซนก็ไม่จริงข่าวว่าเตียบันเตรียมปฏิวัติฮุนเซนก็ไม่ใช่ข่าวว่าเขมรเสียกำลังไป หกพัน นายก็ไม่น่าจะใช่มันเป็นการเสนอข่าวในลักษณะเอาใจผู้ชมจริงๆแล้วมันไม่น่าจะใช่แอดมินไม่ได้เข้าข้างเขมรแต่ว่าแอดมินอยากให้คนไทยอยู่กับความจริงสู้แบบจริงๆบนความเป็นจริงแอดมินต้องการให้ไทยชนะแบบจริงๆเราออกนอกเส้นทางไปเยอะแล้วที่ผ่านมาเรารับลวงพรางกันเองมาโดยตลอดจนคนไทยมึนงงอันไหนจริงอันไหนไม่จริงแยกแยะไม่ได้ระหว่างข่าวจริงกับข่าวปลอมระหว่างข่าวปั่นกับข่าวปลุกระหว่างครีเอเตอร์ไทยกับครีเอเตอร์เขมรสุดท้ายเข้าใจความจริงน้อยมาก ตอนนี้เขมรมีการถอนอาวุธหนักตามข้อตกลงเขมรก็ทำตามเพราะต้องการการสนับสนุนจากมหาอำนาจว่านอนสอนง่ายในขณะเดียวกันเหลี่ยมของเขมรก็เยอะก็คือทำให้ภาพลักษณ์ของไทยดูเป็นวายร้ายในสายตาชาวโลกและทำให้เขมรเป็นผู้ถูกกระทำทั้งกล่าวหาว่าไทยใช้อาวุธเคมีมีท่าทีข่มขู่คุกคามละเมิดข้อตกลงหยุดรบซึ่งจริงๆไทยต้องระมัดระวังเพราะเราต้องต่อสู้ในเวทีนานาชาติด้วยต้องโต้แย้งหักล้างให้ได้นิ่งเฉยก็ไม่ได้ถึงวันนี้หลายคนยังมองว่าไทยยังตามหลังเขมรในเรื่องการสื่อสารแต่ว่าหลายเรื่องไทยก็โต้แย้งให้เหตุผลได้ถึงแม้ในเวทีนานาชาติไทยไม่ได้เหนือกว่าเขมรแต่ว่าเขมรความน่าเชื่อถือก็น้อยมีไม่มากไทยยังมีโอกาสสร้างความเข้าใจต่อนานาชาติได้อยู่ที่ไทยจะทันเขมรหรือไม่และจะไปสร้างเงื่อนไขให้เขมรเอาเรื่องได้หรือไม่ ตอนนี้เรื่องที่ต้องจับตามองก็คือปราสาทตาควายที่เขมรยึดครองอยู่และมันเป็นจุดด่างพร้อยเสียเหลี่ยมเสียทรงเสียองค์เสียฟอร์มของไทยพอสมควรกลับกันเรื่องปราสาทตาควายทำให้เขมรลอยหน้าลอยตาได้เย้ยหยันว่าเขมรชนะได้เพราะทางไทยพูดว่าจะจัดการเขมรในสามวันแต่ว่าสามวันไม่จบไปพบกันที่มาเลเซียตอนนั้นห้าวันแล้วยิ่งเขมรยึดปราสาทตาควายได้เขมรยิ่งแอคอาร์ตได้ใจล่าสุดเขมรสร้างบังเกอร์ในปราสาทมีการสร้างตะข่ายกันโดรนมันผิดอนุสัญญาเฮกหรือว่า Hague Convention ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ว่าด้วยการคุ้มครองทรัพย์สินทางวัฒนธรรมและห้ามมิให้ใช้โบราณสถานเพื่อวัตถุประสงค์ทางการทหารหรือว่าเป็นค่ายทหารรวมถึงเป็นที่กำบังด้วยถ้าทำผิดอนุสัญญาจะมีการดำเนินคดีในระดับนานาชาติในข้อหาอาชญากรรมสงครามใช้กลไกของศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี ซี บทลงโทษจำคุกริบทรัพย์ชดใช้ค่าเสียหายความบาดทางเศรษฐกิจ จริงๆไทยฟ้อง ยู เอ็น ได้เรื่องเขมรใช้ตัวปราสาทตาควายเป็นฐานทหารแต่ไม่แน่ใจว่าไทยฟ้องได้หรือไม่เพราะว่าไทยไม่รับอำนาจศาลโลกศาลอาจไม่รับฟ้องหรือไม่ข้อดีของการไม่รับอำนาจศาลโลกก็คือใครมาฟ้องเรามิได้เราไม่ยอมไปขึ้นศาลแต่ว่าข้อเสียคือถ้าใครมาทำอะไรกับเราเราไปฟ้องศาลไม่ได้เหมือนกันมีได้ต้องมีเสียเขมรอาจจะรู้เรื่องนี้ก็เลยไม่กลัวใช้ปราสาทตาควายเป็นบังเกอร์ยิ่งปราสาทตาควายไม่ใช่มรดกโลกยิ่งง่ายส่วนคนไทยบางคนไม่รู้กติกาก็ไม่เข้าใจว่าเป็นอย่างไรก็ตัดพ้อว่าที่เขมรไม่เห็นต้องฟังกติกาทำไมทำได้แต่ว่าไทยต้องทำตามกติกาไม่เข้าใจชีวิตแอดมินพูดเสมอว่าจะสู้ต้องรู้กติกาด้วยกรณีปราสาทตาควายเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ยังตกลงกันไม่ได้เขมรมายึดก็คือยึดพื้นที่อ้างสิทธิ์ไม่ใช่ดินแดนของไทยตามกฎหมายเพราะฉะนั้นไทยไปทุบเขมรที่ปราสาทตาควายในข้อหาบุกรุกดินแดนของไทยไม่ได้ ตอนนี้มีข้อตกลงหยุดรบอยู่ใครละเมิดเปิดก่อนโดนคว่ำบาตรขึ้นภาษีซึ่งไม่ดีกับทั้งสองประเทศเมื่อวานมีข่าวการให้สัมภาษณ์ของอดีตแม่ทัพภาคที่สองว่าทำไมเสียปราสาทตาควายมีอยู่ตอนหนึ่งบอกว่าปราสาทตามันทมสำคัญกว่าเลยทุ่มกำลังมารักษาตามันทมและหวังให้รบพิเศษที่ยึดภูมะเขือได้ลงมายึดปราสาทตาควายคืนแต่ว่าหมดเวลาก่อนซึ่งมันก็ค้างคาใจใครหลายคนว่าจัดกำลังเป็นอย่างไรทำไมกำลังไม่พอจริงๆต้องพร้อมทุกจุดทุกที่สำคัญหมดเพราะคือแผ่นดินไทยจะมาบอกว่าตรงนั้นตรงนี้สำคัญกว่าหลายคนไม่เข้าใจตรงนี้ล่าสุดมีข่าวออกมาว่ามีคนสั่งให้หยุดรบอีกเหมือนหาทางออกมากกว่าเพราะว่าทหารโดนวิจารณ์พอสมควรถูกกดดันเรื่องปราสาทตาควายมีการเรียกร้องให้ทวงคืนยิ่งเห็นสภาพตัวปราสาทในตอนนี้มีทั้งตาข่ายมีทั้งบังเกอร์หลายคนรับไม่ได้ มีกระแสข่าวว่ามีคำสั่งส่งทหารเข้าชายแดนเตรียมใช้กำลังยึดปราสาทตาควายคืนซึ่งต้องพิจารณาไม่ยืนยันซึ่งข่าวบ้านเราเชื่อไม่ได้ขนาดนั้นต้องระวังการแอบอ้างแต่ว่ามีสิ่งที่น่าสังเกตว่าทำไมเขมรใช้ตาข่ายไปคุมตัวปราสาทไว้ซึ่งปกติไม่มีใครทำแบบนี้เพราะมันจะมีหลักฐานชัดเจนมันแสดงว่าเขมรก็ระวังกลัวไทยเอาคืนให้เราลืมไข่เจียวพิฆาตที่บอกว่าไทยเจียวไข่แล้วกลิ่นลอยเข้าไปที่ตัวปราสาทตาควายทหารเขมรได้กินไข่เจียวทนไม่ไหวหิวข้าวเลยวิ่งออกมาจากตัวปราสาทเพื่อไปหาอะไรกินและออกไปเหยียบทุ่นตัวเองที่วางไว้เกิดการสูญเสียให้เราลืมไปซะไม่จริงถ้ามันจริงแบบนั้นก็ไปตั้งเตาเจียวไข่ทำอาหารทุกวันไม่นานทหารเขมรหมดกองทัพไม่ต้องใช้อาวุธยุทโธปกรณ์แล้วที่เขมรเอาตะข่ายมากั้นก็เพื่อป้องกันโดรนตัวอย่างมาจากยูเครนเนื่องจากมีการปะทะกันรอบแรกไทยได้บทเรียนเรื่องโดรนและตอนนี้มีการจัดหาจัดทำโดรนขนาดเล็กติด อาร์ พี จี จำนวนมากพร้อมมีการฝึกบินโดรนเพื่อโจมตี เขมรระแวงหนักเพราะการใช้โดรนเหมาะในการโจมตีปราสาทตาควาย เพราะว่าโดรนอานุภาพไม่รุนแรงมากสร้างความเสียหายกับตัวปราสาทน้อยไม่ทำให้ปราสาทพังส่วนอัตราจรหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรหรือว่าหนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรอันนั้นไม่แน่หลายคนบอกว่าโจมตีไปเลยเลยค่อยสร้างปราสาทขึ้นมาใหม่มันทำแบบนั้นไม่ได้หลายคนบอกว่าตาข่ายของเขมรป้องกัน f สิบหก กับลูกเขียว เอ็ม เค ธรรมดาไม่ได้เอาจริงๆก็ใช้ f สิบหก ไปโจมตีปราสาทตาควายไม่ได้เหมือนกัน ทางกองทัพบอกว่าเตรียมแผนยึดคืนปราสาทตาควายไว้แล้วหลายแผนแน่นอนว่าแผนน่าจะใช้กำลังภาคพื้นเป็นหลักไปสอดคล้องกับรองแม่ทัพภาคที่สองที่บอกว่าถ้าบุกอาจต้องเสียกำลังเป็นร้อยก็มีคนบอกว่าถ้าวางแผนดีๆอาจเสียไม่ถึงร้อยก็มีคนถามต่ออีกว่าทำไมไม่วางแผนดีๆตั้งแต่ทีแรกวางแผนไม่ให้เสียตั้งแต่ทีแรกก็เข้าใจว่าไทยเสียเปรียบทางภูมิศาสตร์แต่ถ้าวางแผนดีๆมันก็น่าคิด ก็ต้องติดตามต่อไปข่าวลือว่าส่งกำลังประชิดเตรียมบุกยึดคืนปราสาทตาควายจริงไหมทางฝั่งไทยหลายคนบอกว่าไม่ปิดโอกาสการใช้กำลังก็เป็นการวัดใจส่วนเขมรก็ตั้งรับเต็มที่ขึงตะข่ายกันโดรนไว้ก็ขอให้มันเป็นการวัดใจอย่าให้มันเป็นการวัดปากเพราะว่าเขมรมันน่าโดนจริงๆมันค้างคาใจนะครับ